อู้บักส้มอุ้ยพี่น้องพี่น้องเบิ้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 งบักส้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาตั้งลงก่อนโอ้ยโอ้ยสีลมสีลม อ่าจอดก่อนอู้พี่น้อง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  บักส้มพี่น้องเอ้ย อู้บักส้มข้างทาง ปาดพี่ทัว บักส้มข้างทางกะกระเป๋าหมานกระเป๋าไหมโอ้กระเป๋าง่ายหวด สิปะ
มันกินได้อยู่บ่ล่ะครับผม
จักเดี๋ยวสิลองซิมก่อน
คือแลนรูไส้รูไส้แท้
เออ ว่าฝุ่นเขาตาเสียบตาเจี๊ยบ
คือแลนรูไส้รูไส้แท้กินได้บ่ล่ะครับ
หัวจักแหละครับเก็บก้อนแหละครับกินได้บ่ได้กระซังของฟรีข้างทางครับผมอู้ อู้หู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 คักแท้ นี่ ฝุ่นลายคักแท้พี่น้อง
บักส้มเหลียวบ่เห็นคนครับผม
อืม ดำดีครับ
บ่
เป็นอย่างครับ
คนฝุ่นฝุ่นเลยเข้าตาคนบักส้มเหลียวบ่เห็น
แม่ครับ
ถ้าบักส้มเหลียวเห็นฝุ่น
โอ้เก็บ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 
ฝุ่นฝุ่นมันสิกระเด็นไปทางอื่น
โอ้ยายันยันยันพี่ไผ่ไม่แย่งพี่น้อง ยันพี่ไผ่ไม่แย่ง ปาดโอ้เดี๋ยวเก็บเอาหน่อยนี่แหละ แกะพี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ย มันสงแกะยาก เบิ่งพี่น้อง เสียให้เบิ่ง
ป๊าดนวลคือ นวลคือเป็นตาแซ่บแท้
เสียให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> เข้าตา เข้าตา เบิ่งพี่น้อง ปาดโอ้ยมือแหลกครับพี่น้องไม่ได้ล้างมือ
ดำเจ้าของดำก็ว่าโลด
ครับผมดำครับผมพี่น้อง <laughs> มือกล่องบุรีครับ อืมอืม สิทะพยายามทำดีๆ
อย่าง
<laughs> ว่าได้กินดอกพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อืมเม็ดหลาย
หวานบ่
เม็ดมาหลายพูด
หวานบ่
แซ่บไหมพี่น้องหวาน
หวาน หวานบ่ครับรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม
ฮะ
รีวิวนะครับผม
รีวิวติ
ครับผม
กะส้มข้างทาง เสียวก็หยังก็รสชาติมันบ่ได้ครับสิมีเปรี้ยวมีหวานปนๆกันไปครับ แต่กระเบื้องครับโอ้แซ่บอยู่เด้อ อืม อืม เปรี้ยวหวานหวานเสียดายแปลกมันแข็งไหม มันส้มบ้านเขาแหละครับ เดี๋ยวมือเก็บต่อกัน สิรีวิวให้เบิ่ง ปาดส้มข้างทางบ่คิดบ่เห็นว่าสิมีข้างทางอันนี้บ่แม่นเป็นสวนนี่พี่น้อง ส้มข้างทางเลยเนี่ยเบิ่งครับ ทางทางทางดูเลาะไหลเบิ่งทางครับพี่น้อง เลาะเบิ่งทาง หาเลาะไปเรื่อย ปื๊ดพี่น้อง มือนี่ก็หมานอีกแล้วหมานตามเคยหมานคือเก่า โอ้ สะออดว่าบ้านเนาะหมานซุมือเมียพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็พอกันมันสูงละ เบิ่งเบิ่งครับมาทางนี้ เลียนเลียนเลียนนะ โอ้ย เข้าตา คุณสมหลายบท พี่น้องครับเบิ่งครับดกๆเลยครับผม เออคักขนาด คักขนาด อึ๊บ อืม บักส้มเนี่ยเก็บไปคั่นน้ำของสีเนาะรอบก่อนยังไม่ได้ไปคั่นเลยเขาเก็บหมดแล้วแม่ เขาล่างปลาผมเรียบร้อยแล้วเขามาเก็บซ้ำเนี่ยครับ ผมไปเบิ้งอีกรอบนึงหมดเลย บักส้มผม บ่เหลือ อืม พี่น้องเบิ้ง อันนี้แค่บักส้มข้างทางด้วยครับ ยังคุณภาพขนาดนี้ถ้าส้มที่ว่าคัดเกรดสิคุณภาพขนาดไหนครับ อยู่ประเทศอิสราเอลของคัดเกรดดีๆเยอะครับนะครับ เบิ้งมือบาบัดสีหนาเกียรติเนี่ยเด้อ นี่ครับเออ แต่เม็ดหลายส้มพันธุ์นี่เม็ดหลายคล้ายๆส้มเขียวหวานบ้านเขาครับ หวานเปรี้ยวๆหวานๆครับแต่ส่วนมากสีหวานมากกว่า อืม
ยกขึ้นสูงๆครับผม
เดี๋ยวปาดไหมพี่น้อง
ยกขึ้นสูงๆให้พี่น้องเบิ้งครับผม
ได้เลย
ว่าน้ำมันไหลบ่
คือคือบีบกินคือมะนาวบ้านเขาแหละ มีดพกพา พี่น้องเบิ้ง เอาเม็ดออกกันเดี๋ยวสิเม็ดสิหล่นใส่คอ อืม แซ่บๆเลยพี่น้อง
อ๋อ
อืม อืมเบิ้งหน้าหวาน เปรี้ยวนิดหน่อย อืม เก็บไปคั่นคงสิดีเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ้าบ้าจะเก็บไปเต็มๆนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม ปลาปลาหนามอีก โอ้บักกันอย่างน้อนี่เนาะ
มักข้าวเมาครับผม
โอ้ข้าวเมาบ้านเฮาติครับ
แม่นครับข้าวเมาบ้านเฮามาปลูกอยู่นี่ครับผม
ปลาพี่น้องบักข้าวเมาบ้านเฮาเบิ่ง อู้เป็นตาเสียบแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อน อืมเปรี้ยว เปรี้ยวโอ้
มักข้าวเมาท่านสุกครับผม
โอ้เปรี้ยวนี่สุกๆกับมีอยู่ครับแต่เปรี้ยวพด เปรี้ยวปิดเลย พันบ้านเขาก็เขาสิเปรี้ยวแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ บ้าบ้าสิรอเก็บก่อน ป้าดสิได้อู้ คักแต่พี่น้องเบิ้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 ง อิ่มเลย อู้ อืม เก็บเอาคือสวนบ้านเจ้าของเลยที่นี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ใครอยากเก็บสมมาเด้อครับประเทศอิสราเอล อยากมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลเข้ามาเลยครับ มื้อนี้โอ้ยมื้อนี้บ่บ่มื้อนี้ดอก พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดกันนำแน่นอนครับถามซุมื้อถามซุคลิปรับชมจังหวัดใด ตอบซุคลิปครับผม ฝากกดใจดวงน้อยๆให้บาบาดในเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บาบาดเรื่อยๆนะครับพยายามเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับซุมื้อนี้ หาเลาะถ่ายคลิปเรื่อยๆมื้อนี้กับบาบาสิเก็บต่อละผมบาบาก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บาบาในเด้อมื้อนี้ครับสวัสดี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 ครับบ๊ายบายครับ อะไรเด้อ